เอยโยสวัสดีครับท่านผู้ชม และวันนี้เราอยู่ในเกม Mine Survival นะครับ ก็ ใช่ครับผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 2 เดือนได้แล้วเนื่องด้วยจากการที่ผมไม่มีคลิปลงแล้วก็ ไม่รู้จะลงคลิปอะไรดีก็ ไม่มีใครแนะนำอะไรให้ผม ก็ตามนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงเราก็ไปเริ่มเล่นดูเลยดีกว่านะครับ โอเค ตอนเข้ามาต้นเกมก็จะมีพวก skin อะไรให้เราเปลี่ยนซึ่งเราก็ไม่มีเพชรในการเปลี่ยนแล้วครับ ก็มีอยู่20เพชร20เม็ด20เพชร ประมาณนี้ก็ไม่ได้ด้านในก็ มีโหมด normal กับ easy ครับซึ่ง และผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะได้เล่นเกมนี้ไปจริงจังเลยครับ จนมาถึงตอนนี้ครับที่ผมจะต้องเล่นจริงๆเนื่องด้วยการไม่มีคลิปลงแล้วก็หาเกมไม่ได้ จนมาเจอเกมในตำนานเกมเก่าแก่เกมแก่เก่าเก่าแก่แก่นี้มานะครับ โอเคนะครับมาดูว่าผมจะเล่นไปได้นานแค่ไหน แต่เป้าหมายก็คืออยากเล่นให้ได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้นะ ก็ไม่รู้จะเล่นนานแค่ไหนอาจจะต้องเล่นหลาย EP นิดนึงที่จะทำให้ผมโหดขึ้น เพราะผมไม่เคยเล่นแล้วไปไกลได้เลย ผมไปแค่นิดเดียวเอง คือมันเป็น ยังไงไม่รู้อะผมเล่นผมไม่เคยไปไกลสักทีอะ ไม่รู้เขาเล่นยังไงให้ไปไกลอะเขาทำอะไรก่อนอย่างแรกผมยังไม่รู้เลย รู้แค่ว่าตัดไม้ ครับตัวครับ แล้วก็วาง จากนั้นก็เปิดมาดูด้านในครับก็มีของหลายอย่างที่ผมอาจจะต้อง craft ผมคิดว่าน่าจะต้อง craft กองไฟก่อนแต่ เพราะว่าผม craft ขวาน pickaxe ดาบก่อนดีกว่านะครับ ก็ตัดไม้เหมือนเดิมครับ ได้ไม้นี้นิดหน่อยก็กลับไปที่โต๊ะ craft แล้วครับผมจะเอาไป craft ขวานแล้วมาตัดไม้เพิ่มครับ จะได้ตัดไวกว่าเดิม และจังหวะนี้ครับผมเดินไปตัดไม้ผมก็เจอกวางครับ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเข้ามาใกล้ในคมขวานผมครับ จนผมไปเผลอตีมันแล้วผมพยายามหนี หนีมันสุดชีวิต จนมันมาตีโต๊ะ craft ผม แล้วผมหวงโต๊ะ craft มากเกินไปผมจะเดินกลับไปตีมันครับแต่ผมลืมไปว่ามันกำลังตีโต๊ะ craft ผมอยู่ ผมเลยต้อง ดูลาดเลาแล้วก็เดินกลับไป เพื่อที่จะดูมัน แล้วผมไม่ได้ดูกำลังผมเลยว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่าจนผมโดนมัน ฆ่าตาย โอเคครับหลังจากผมตายผมคิดว่าผมน่าจะต้องเริ่มใหม่ แน่นอนครับยังไม่ต้องเริ่มใหม่แล้วเพราะมันเริ่มได้แค่1 นาทีกว่าๆเอง ในครั้งนี้ผมว่าผมต้องทำสิ่งที่สำคัญจริงๆแล้ว ซึ่งไม่รู้สิ่งนั้นคืออะไร ผมก็คงจะทำเหมือนเดิมนั่นแหละเพียงแค่ไม่ไปยุ่งกับกวางหรือสัตว์อันตราย ผมเดินกลับมาแล้วก็ craft ตัว craft วางตัว craft แล้วก็ craft ขวานครับแล้วก็น่าจะเอาไปตัดไม้ครับ ตัดเสร็จผมก็จะเดินกลับไป craft pickaxe นะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมควรตัดทิ้งนะแต่ก็ช่างมาเถอะใส่มาแล้วก็ใส่มาเลย แล้วก็คราฟดาบ จากนั้นผมก็มาขุดเหล็กครับ แต่ระหว่างที่ผมขุดอยู่มีแมงมุมจะมาทำลายข้าวของผม ผมก็เลยต้องรีบไปจัดการมันครับ แล้วกลับมาขุดต่อ จากนั้นผมก็ไปหาถ่าน แล้วก็ตัดไม้ แล้วก็เอามาคาบเป็นกองไฟ ในสำหรับคืนนี้ผมก็จะสามารถย่างเนื้อกินได้แล้วครับ ไม่อดตายแล้ว แต่เห็นเขาบอกว่าเกมนี้มันมีระบบห้องน้ำด้วย ซึ่งผมน่าจะไม่ได้คราฟครับ ดูอีกทรงแล้ว ผมน่าจะลืมมั้ง ถ้าจำไม่ผิด แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ผมคราฟหนามมาก่อนนะครับ ผมคิดว่าหนามน่าจะสำคัญ แต่ก็สำคัญจริงๆนะครับ แต่ช่วงแรกไม่ต้องคราฟก็ได้ เพราะว่าคืนแรกมันไม่ต้องคราฟ ซอมบี้มันไม่ออกมา จากการที่ผมเล่นมาเป็นเวลา 18 นาที ที่เห็นผมเดินวนอยู่ในบ้านแบบนี้ไม่ใช่เลยนะครับ ผมกลัวมั้ง ถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะกลัวซอมบี้ เดี๋ยวมันมาฆ่าผม แต่เช้ามาก็รีบทำทุกอย่างที่สำคัญเท่าที่ผมจะนึกออก เช่นคราฟพวกของขุดแร่แล้วก็อะไรไม่รู้เต็มไปหมด แล้วฆ่าสัตว์ คราฟที่กรองน้ำ แล้วก็จะไม่ลืมคราฟขวดน้ำเลย แต่ที่จริงคราฟไปแล้ว แล้วขวดต่างๆ ซอมบี้มาคืนแรกครับ ผมคาดคิดว่ามันจะมาด้านนี้ ผมคิดว่ามันจะมาอีกด้านหนึ่ง ไม่เป็นไร ผมเอาตู้น้ำเป็นโล่ครับ จากนั้นก็มา เขาเรียกว่าอะไร กรองน้ำ ใช่ กรองน้ำ กรองน้ำกิน แล้วคูณ 5 ครับ พอเช้ามาก็เหมือนเดิมครับ ทำทุกอย่างเท่าที่ผมจะทำได้ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพรุ่งนี้ผมตื่นมาจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคน กูพูดเหี้ยอะไรเนี่ย เอาเถอะครับ ถึงทั้งคลิปผมพูดอะไรที่มีสาระขนาดนี้ ที่จริงแล้วมันคงไม่สาระ แต่มันคงจะเป็นสาหร่ายนะครับ ก็ตัดต้นแอปเปิลนะครับ แต่จะว่าไปแล้วพูดถึงสาหร่ายแล้วเกมนี้มีสาหร่ายไหม ก็คงจะไม่มีหรอกครับ เกมนี้จะมีสาหร่ายได้ไง มันลงในน้ำไม่ได้ซ้ำ พูดไปเรื่อย จากนั้นผมก็กินน้ำครับ ผมพยายามจะทำทุกวิถีทางในการรีเลือด และผมก็เพิ่งรู้ว่าการที่เรากินอาหารให้มันครบ แล้วก็กินน้ำให้มันครบ มันจะรีเจนเลือดเราได้ ซึ่งผมก็ไปคราฟหนามมาวางรอบบ้านครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวอะไรกับการรีเลือดครับ แต่ก็ช่างมันเถอะครับ ผมก็เดินรอบไปแล้วก็กินแอปเปิลไปอยู่ดีๆ มันก็รีเลือดให้ผม จนมันตกมืดครับ แต่ผมไม่รู้ว่าคืนนี้ผมจะรอดหรือเปล่า แต่อาจจะไม่รอดเพราะเลือดผมมันน้อย แต่ก็ช่างมันเถอะครับ มีซอมบี้มาผมก็เตรียมพร้อมมี เพราะมีหนามรอบบ้านเยอะครับ พอเช้ามาผมก็วางหนามกับพื้นครับ แล้วก็พยายามจะรีเจนเลือดเหมือนเดิม แต่ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ ก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆครับ ครับ ของนู่นนั่นนี่ ขุดแร่ขุดอะไรไปเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ผมก็เดินไปเรื่อยๆครับแล้วก็ไปเจอกับเหล็ก แล้วผมไม่คาดคิดว่า ผมจะเผลอตีหมูตอนนี้ครับ แล้วผมพยายามสู้กับมันนะครับ แล้วผมก็ตาย เป็นฉากที่น่าสงสารมากเลยครับ เนี่ยครับผมเล่นมา 4 วัน โอ้โหนี่คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ 7 นาทีไม่นานไม่นาน ก็สำหรับการลงคลิป 2 เดือน 2 เดือนที่ผ่านมาลงครั้งแรก เป็นคลิปที่สั้นมากๆ ผมไม่รู้ว่าจะลงยังไงดี ผมก็เลยหาเกมใน Play Store ในมือถือที่ทุกคนจับต้องได้มาลง ก็สำหรับคลิปนี้ชอบอย่างนั้นก็รีบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe ก็เหมือนกันเลยครับ พูดเหมือนกันแหละพูดเรื่อยเออคงไม่มีอะไรมากหรอกครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับไอโย